บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิมปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสักกมิตวาภควะโต สันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสัง เทหังเทวกายังปริปุเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยะถะภุมมาทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังพหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุนหุญาณังอมนุสสานัทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสสามิคิระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสีโนโมทัมมานาอภิกามุภิกูนังสามิติงวะนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสีโนโมทัมมานาอภิกามุภิกูนังสามิติงวะนังสาตาหิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสีโนโมทัมมานาอภิกามุภิกูนังสามิติงวะนังอิเจเตโสลสสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมนาอภิกาโมภิกูนาสามิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโน โมทมานาอภิกาโมภิกูนังสามิติงวะนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสภาคสามิติงวะนังปุริมันจติสังราชาทัตตลัตโถปสาสตินะคันทัพพานังอธิปติมหาราชายะสสีโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกาโมภิกูนังสามิติงวะนัง ทักขินันจัตติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกาโมภิกูนังสามิติงวะนังปัจฉิมันจัตติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสีโนโมทมานาอภิกาโมภิกูนังสามิติงวะนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกูนังสามิติงวะนัง ปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันจาจตุโลทิสาทัตถันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามภิกขุนังสามิติงวนัง อาทาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนังเยนาคลาเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันนายหิตวาพนีเสนังลาหุปัทมุปาขมุงสมโยธานิปัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถากะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสสทกายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหริจะอสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทกายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริจกาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทกายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทุสิกาอาหูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาหูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนวัฏมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังสุกากลุหะอรุณาอาคูเวคณสาสหโอตาตะไขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาลคชามิสกาจะยสสิโนทะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนวัฏมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสสิโนลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันนวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสะทิสาสหพวุชชาติมะขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหัสนังกุมารโลติโสจะโสปะคะสามิติงวะนังสหัสพมโลกานังมหาพมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสตถะอิสลาอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวานิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริมาเลถะมาโวมุนจิตถโกจินังอีติตถะมหาเสโนกนหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวจิสังกุโตอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกโว เตจะอัตตบมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิกาลัสสะสัพพันตรายนิวารณสมัตทัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลคณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอตุตลสตมังคลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปรมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปรมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคีกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลปิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะ รัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคโสกุปัทวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตวัสชีเวนะสมัคคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัปพะตวนะภูมิคังคามหสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต นักขัตยักขภูตานังปะปะคะหะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว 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 อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทตีตัมปหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนุปลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความขัดแย้งกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิงหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ